แล้วก็กลับสู่คนของผมไม่ได้จากช่องโทคิโทโมจิโร่ จะมาเล่นเกมไอเดนเหมือนเดิมนะ มา กำลังอัปโหลดอยู่นะ มันไม่มีอัปเดตอะรอแอนนี่ไม่ไหวแล้ว มันชื่อนักประดิษฐ์ของเล่นนี่หว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวจะ ก็ไปก่อนนะ รอดูไปก่อนเสียง แกนอาจจะเบาว่ามัน ไอดีตัวไอดีอะไรวะ ผมอยู่ในเซิร์ฟเอเชียนะ เอเชียมันอยู่ในเซิร์ฟเอเชียดีเด็ด คิดว่าเซิร์ฟจีน ping เยอะนะฮะ ขนาดพี่แตงโฟชิง ping เยอะเลยในเซิร์ฟจีน โอเคจะเข้าห้องละ อันนี้มันเกิดน้องข้าวรู้แล้วเอ็มบาเมอร์ เฮ้ย อุ้ยกดอะไรไปเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะเราห้องคนนาน อ่ะยกเลิกการจับคู่เราไปเล่นโหมดธรรมดาดีกว่า มา ลึบเรียบร้อย เข้าห้องเรียบเข้าเรียบร้อย โอเคนะผมขอตัดมันหน้านี้ก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยน skin น้องเอมม่าก่อน คือผมได้ skin น้องเอมม่าอันนี้มา ใช้เกลือซื้อมานะ skin นี้เลย ชมพูพืช นี่ skin เนี้ย ไปซื้อมาใช้เพชรเกลือ ก็ยังรู้ดีไหม เล่นน้องข้าวดีกว่า ขี้เกียจตาย ขี้เกียจตายบ่อยๆนะสงสารน้องนกของ อีไลด้วยสิชาดำ ชูชูชู ชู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 เงียบๆหน่อย <laughs> ค่ะแบบ เงียบ ดูควันไม่ได้ยินหรอก ได้ยินนะเฟย งา รอสักพักก่อนนะถ้ารอนานอย่างนี้เดี๋ยวผมขอตัดต่อไปก่อนโอเคก็ตัดภาพมาในเกมนะได้หลังโรง เฮ้ยโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาล หาที่วางโลงศพก่อนดีไหม คนอื่นอยู่ไหนกันหมดอ๋อตรงนู้นหนึ่งคน งั้นเราก็ขอวางตามแล้วกันนะ ตรงนี้ละกัน เรียบร้อย แล้วก็ปั่นไฟแบบชิวๆ ขวด โอ้ย hunter อยู่ตรงนู้น โอ้โห hunter ตรงนู้นไอ้บ้า ฮันตรงนู้นตัวอะไรวะ ไปก่อนไปก่อน เอาเจอพอดีเลยเพื่อน เอาซองนี้ก่อนละกัน ฮึบแล้วก็อึ๊บตรงนี้น่าจะเนียนนะ แต่เพื่อนเอาโคตรเนียนเพราะว่ามันย่อได้ ถ้าสมมติว่ามันย่อได้ ไปปั่นไฟก่อนเถอะ มีติ๊กเกอร์อยู่2อันเฮ้ย อ่ะเอาติ๊กเกอร์ไปปักตรงนี้ก่อนละกันปิงอาจจะเยอะหน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปั่นปั่นปั่น แมงมาทางนี้แล้ว มันอยู่ตรงนี้ว่ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนขออย่าลากมาตรงนี้เถิด ไฟ แมงลากมาตรงนี้จริงด้วย ปึ๊บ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 แอบแอบแอบอยู่นี่ก่อน เฮ้ยหลบก่อนดีกว่า เฮ้ยตัวไฟมันเห็น ไปแล้ว บายบาย ขอเข้าโลงศพไปเล็กกัน มันหาโลงศพไหมเนี่ย ผมก็งงเอาจับไม่อะไรคือจับไม่ได้ฟะ สวัสดีจ้าฉันอยู่นี่อ้าวแล้วแม่ก็ไม่จับกูตูต่อ <laughs> เพิ่งเห็นใช่ไหมฮึบ บายบาย บายบายไอ้หนู วิ่งตามมาลูก โดนจีดักโว้ย เฮ้ยโดนจีดักบินคนแรกแน่เลย เอา มันก็ไปแอบอยู่ตรงนู้นแล้วหันมาเอาเก้าอี้ตรงนี้โอ้ งงกับชีวิตจริงด้วย แล้วละปิงเหลืองด้วยโอ้เอา โอ้ลืมมันเฟส2นี่หว่าตูใช้ ไม่น่ารีบล้มเลย เฮ้ย มันก็ต้องตายอย่างศักดิ์ศรีเหมือนเดิม มาช่วยก่อนเร็วๆแม่งมันมาช่วยเฉยเลย ไม่หาหีบเฉย โอ้โห จนได้แล้วไหมล่ะ โอเคโอเคโอเคบินก็บินฟะ เฮ้ยไม่ดีมาช่วยทันไม่ทันแล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ คุณไปก่อนบายบายเพื่อนๆ เราจะไปเล่นอีกตาอุ้ยไม่ต้องเล่นแหละไม่ต้องเล่นอีกตาแล้วมาเป็นวิญญาณมาดูเพื่อนก่อนดีกว่า ไปดูเพื่อนไปดูเพื่อน เราจะไม่รีบออกแล้วกันนะ คือจะดูเพื่อนอย่างเดียวนะ เห็นรอยเท้าด้วย <laughs> เพื่อนมีไปทางไหนเราเห็นรอยเท้าหมดเลย เครื่องนี้มันสั่นอะยังรู้ไม่เป็นเลยว่าสั่นยังไง หนีก่อนหมอ <laughs> โอ้เห็นรอยเท้าจริงด้วยมันรอยเท้าเต็มเต็มตาเลย ขับไปข้ามหน้าต่างก่อนละกัน ดูซิว่าข้ามหน้าต่างได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันเลย พิสูจน์กัน เฮ้ยข้ามหน้าต่างได้นี่หว่าเฮ้ยดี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  ไอ้นี่ก็ตามรอยเท้าจังเลย ตามเก่งเก่ง เอาแล้วหมอก็เพิ่งจะหิวเสร็จ โอ้เพื่อนทะลุได้ทุกอย่างนี่นะลืม เฮ้ยตรงโน้นมีข่าวไปหาก่อนดีกว่า พุ่งไปเลย speedrun มันกลายเป็น Super Sonic ไปแล้ววี เฮ้ยโอ๊ยอุ้ย เออจำได้เลย ตรงนี้แหละที่โดนตีอ่ะ ตอนที่เล่นแพทอ่ะ EP 1เลยจำได้เลยจำแม่นที่สุดละ อุ้ยอุ้ยเลยปิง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 เหลืองเหมือนเดิม อือหือปั่นไฟได้ไหมเอบลืมปั่นไฟไม่ได้เป็นผี คนเราก็เป็นผีกันได้นี่นะ เห็นรอยเท้าเพื่อนนะเว้ย ข้าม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  เอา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 งงเลย ข้ามกับเพื่อนก็ได้ โอ้โห ข้ามข้ามกับเพื่อนโดยที่ไม่ช่องใช้คน อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยทะลุไข่ไม่ได้เลยอุ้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 ยติดติดติดอุ้ยติดไข่ไม่รู้ โอเคงั้นก็ จบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายขอบคุณค่ะที่มาดูนะครับ บ๊ายบาย